สวัสดีค่ะ Horo With Sis ดวงรายสัปดาห์มาพบกับทุกท่านแล้วนะจ๊ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสนะ กินระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 29 มกราคมจ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยละกันเนาะ ไม่เสียเวลา เดี๋ยวขอสับไพ่ก่อนนะคะ ดูกัน 5 เรื่องเหมือนเดิมเลยจ้า การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ นะ โอเค ตัดไพ่ก่อน เรียบร้อย เรามาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลย การงาน คนเกิดวันพฤหัส ดูสิ สัปดาห์นี้เป็นยังไงกันบ้างเนาะ โอเค คนเกิด โอ้โห <laughs> ทั้งราชาถือดาบ ราชินีถือดาบขึ้นทั้งสองใบเลย เป็นช่วงที่แบบคนเกิดวันพฤหัสเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ฟาดฟันกับงานหรือเปล่าเนี่ย <laughs> สงสัยจะใช่นะ เป็นช่วงที่คนเกิดวันพฤหัสนะ ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ไปถึงปลายสัปดาห์เลยนะ ภาพรวมทั้งหมดของสัปดาห์นี้เป็นช่วงที่ ตั้งอกตั้งใจมาก ขมักเขม้นในการงานมาก และทุ่มเทมากๆ <laughs> ทุ่มสุดตัวมากกับเรื่องงาน ไม่ว่าคุณจะทำสายไหนหรือทำอะไรก็ตาม ช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะ และทุ่มเทหนักมากจริงๆ มีระเบียบ มีวินัยในตัวเองสูง แล้วก็เผื่อแผ่ออกไปรอบๆคนร่วมงานด้วยนะจ๊ะ เป็นช่วงที่คุณต้องสังเกตนิดนึงว่าคุณรู้สึกว่าตัวเองจะเข้มงวดขึ้น มีความดุดัน <laughs> มากขึ้น ถ้าหากใครเป็นเจ้านายมีลูกน้อง ช่วงนี้ลูกน้องจะกลัวนิดนึงนะ เพราะจะมีความแบบว่าดุๆหน่อย เพราะว่าอยากจะให้งานออกมาเพอร์เฟกต์ อยากให้สำเร็จแบบว่าต้องดีที่สุดเท่านั้น จะมีความตรงนี้อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณสังเกตเห็นว่าลูกน้องอึดอัดก็ลดดีกรีลงนิดนึง ก็คือให้งานเนี่ยมันสำเร็จอย่างดีเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าลดความเข้มงวดที่แบบบางทีมันเกินไปอะ ลดลงมานิดนึง เพราะขึ้นทั้งราชาถือดาบราชินีถือดาบเลย คือแบบ ลูกน้องจะหดหัวแล้ว <laughs> แล้วอีกอย่างคือถ้าหากคุณเป็นลูกน้องเนี่ย ช่วงเนี้ยให้ระวังนิดนึงจะมีความแข็งๆ บางทีอาจจะมีแบบแอบเถียงเถียงเจ้านายได้บ้าง อันนี้กรณีคุณเป็นลูกน้องนะ แล้วเหมือนกับด้วยความคนเกิดวันพฤหัสบางที มีความกล้าที่จะเถียงด้วยความว่ามีความรู้ความสามารถ รู้ว่า process งานมันเป็นอย่างนี้แบบนี้ทำแล้วดีแล้วก็จะค่อนข้างมั่นใจในความรู้ของตัวเองนิดนึง ก็จะมีความถกเถียงกับเพื่อนร่วมงานกับเจ้านายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่มีเรื่องร้ายแรง ไม่มีการทะเลาะกันนะ แต่ว่าจะมีการถกเถียงกันค่อนข้างเยอะในเรื่องงาน เพราะว่าช่วงนี้คนเกิดวันพฤหัสคือทุ่มเทหนักมาก หนักมากจริงๆเรื่องงานตลอดทั้งสัปดาห์ เลย แบบมีแต่งาน แล้วก็มีความแบบ ถ้าหากใครเป็นพ่อค้าแม่ขายทำงานธุรกิจส่วนตัวเจ้าของธุรกิจ ช่วงนี้ก็ขี้งกด้วยนะ <laughs> บอกเลย มีความขี้งกหนักมาก คือเก็บ แม่ แบบไม่รู้จะว่ายังไงเลย ทั้งทำงานแบบว่าเข้มงวด ทั้งแบบเก็บเงินก็เข้มงวด มีความเข้มงวดในทุกอย่าง เรียกว่าเก็บรายละเอียดทุกสิ่งมาก ในเรื่องงานของคนเกิดวันพฤหัสนะ ไม่ค่อยได้ผ่อนปรนอะไรเลยในสัปดาห์นี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ปกติจะเป็นคนค่อนข้าง friendly และใจดี แต่สัปดาห์นี้แบบ อ๋อ เป็นช่วง <laughs> เป็นช่วงที่เหมือนกับ โดนเหมือนกับมันเป็นความรู้สึกภายในใจว่าเหมือนโดนจี้มาอีกทีว่าจะต้องทำงานให้สำเร็จเสร็จสิ้นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนอะไรที่ค้างคาอยู่ไม่อยากให้ค้างคาแล้ว คืออยากจะรีบทำนั่นเอง หรือบางคนเนี่ยมันเหมือนเป็นช่วงเปลี่ยนถ่าย เปลี่ยนอะไรบางอย่าง มีการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานหรือมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่ง ทำให้ รีบสะสางงานนั่นเอง สงสัยจะมีต้องการที่จะสะสางงานไม่ให้คั่งค้างก็เลยอยากจะรีบทำให้สำเร็จเสร็จสิ้นและดีที่สุด นั่นเองนะ หรือบางคนอยากจะปิดจ็อบแล้วแหละ อยากจะจบงานและบางคนได้โปรเจกต์มาทำยาวนานไม่อยากทำแล้วอยากจะให้สำเร็จเสร็จสิ้นจบเสียทีก็เลยทุ่มทำเต็มที่เพื่อที่จะให้มันจบลง แล้วจะได้เหมือนกับว่าโยกย้ายไปทำอย่างอื่นต่อ หรือไปเริ่มงานใหม่ๆนี่เอง เพราะว่าเป็นไพ่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา พอมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นมาก็เลยคงไม่อยากคั่งค้างให้คนอื่นมารับผิดชอบ หรือว่าต้องมานั่งให้คนอื่นมาเรียนรู้งานอะไรกับตัวเองเพิ่มเติม ก็เลยอยากทำในส่วนของตัวเองให้เสร็จเรียบร้อยนั่นเองนะจ๊ะ อันนี้คือเรื่องงานนะจ๊ะ คนเกิดวันพฤหัส ช่วงนี้งานเยอะ ท่าทางงานเยอะมาก งานชุกแล้วก็ ทุ่มเทหนักมากเลย อย่าลืมพักผ่อนนะ ต่อไปขอดูเรื่องการเงิน การเงินดีกว่า การงานค่อนข้างโอเคแล้ว ค่อนข้างแบบ ขยันขันแข็งทุ่มเทสุดๆ การเงินเรามาดูกันว่าเงินโอเคไหม การเงิน โอ้ การเงิน โอ้โห The Empress ขึ้นกับราชาถือเหรียญ แต่ว่าไพ่ใบแรกเนี่ยในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยการเงินไม่ค่อยเท่าไหร่ ยังมีความแบบว่า กระมิดกระเมี้ยนในการใช้จ่ายอยู่นิดนึงช่วงต้นสัปดาห์ อาจจะยังไม่ได้ เงินที่ ค้าขายหรือว่าที่ตกลงอะไรกับลูกค้าไว้คืออาจจะยังไม่ได้ มันมีความแบบต้องกระมิดกระเมี้ยนน่ะ ต้องใช้อะไรแบบกระมิดกระเมี้ยนนิดนึง แล้วบางคนเนี่ยบางคนมีเงิน ไม่ใช่ไม่มีนะ มี แต่เหมือนต้องคอยซ่อน คอยเก็บ คือบอกใครไม่ได้ กลัวคนมายืม กลัวเดี๋ยวจะมีเหตุให้ต้องใช้จ่าย หรือบางคนเนี่ยเหมือน ช่วงเนี้ยไม่รู้เป็นไร ชอบมีคนมายืมเงิน แล้วคือก็ไม่ได้อยากให้ยืมตัวเองก็มีเรื่องต้องใช้ ก็พยายามหลบ ไม่อยากให้มายืม ไม่อยากให้ มายุ่งวุ่นวายอะไรอย่างนี้ ก็พยายามหลบ ไอเนี้ยกรณีเนี้ยจะต้นสัปดาห์ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ คุณน่ะ เป็นเจ้าหนี้พยายามจะไปทวง ไปขอเงินคืน แต่ลูกหนี้หลบหน้า มันจะมีความหลบซ่อนหลบหลีกหลบอะไรพวกเนี้ยเกิดขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์เรื่องการเงินการทองสูง ค่อนข้างสูง ต้องให้ผ่านช่วงต้นสัปดาห์ไปก่อนช่วงกลางสัปดาห์ช่วงปลายสัปดาห์การเงินดีการเงินดีเลย ถ้าหากใครที่ค้างจ่ายหรือว่าติดหนี้อะไรคุณท่าทางน่าจะได้ช่วงกลางสัปดาห์ปลายสัปดาห์มากกว่า เหมือนก็ต้องรอให้เขามีเหมือนกันอะไรเงี้ยถึงจะมาคืนคุณได้ หรือตัวคุณเนี่ยอาจจะไม่ต้องมากระมิดกระเมียนกระเบียดกระเสียนหรือต้องคอยหลบๆซ่อนๆเรื่องการเงิน เพราะว่าโอเคมีพอใช้จ่ายแล้วมีพอแบ่งปันแล้วก็อาจจะเป็นช่วงกลางสัปดาห์ช่วงปลายสัปดาห์ไปแทน การเงินถึงจะเริ่มดีขึ้นนะ งั้นโอเคไม่มีปัญหาอะไรร้ายแรง ช่วงปลายสัปดาห์ไปถึงต้นสัปดาห์หน้าน่าจะค่อนข้างโอเคพอสมควร เป็นช่วงที่การเงินค่อนข้างดีนะจ๊ะ กลางสัปดาห์ปลายสัปดาห์นะการเงินเด่น ต่อไปเรามาดูเรื่องความรักในช่วงสัปดาห์นี้กัน คนเกิดวันพฤหัสความรักเป็นอย่างไรบ้าง โอ้โหโอ้โอ้ตายตาย เหมือนตอนแรกไม่ค่อยโอเค ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้นสัปดาห์ไม่ค่อยดี แล้วค่อยๆแบบ ก้ำกึ่งก้ำกึ่งค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ แต่เท่าที่ดูเหมือนคนเกิดพฤหัสนะ บอกเลยว่าช่วงสัปดาห์นี้ไม่ค่อยมีความสวีท ไม่ค่อยมีความหวานแหวว ถ้าคุณเป็นคนโสดก็คือจะหมกมุ่นกับเรื่องงาน เพราะว่าไพ่เรื่องงานขึ้นเด่นที่สุด เท่าที่ดูไพ่มาเมื่อกี้เรื่องงานเด่นมาก ถ้าคุณโสดอยู่คือคุณจะไม่ได้สนใจเรื่องความรักหรือว่าอะไรพวกนี้เลย ทุกอย่างคือเหมือนทุ่มเทไปแล้วให้กับงานอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้สนใจเรื่องความรัก อันนี้กรณีคนโสดแล้วก็ไม่ได้มีคนคุยไม่ได้อะไรเลยนะ หรือต่อให้มีคนคุยก็เถอะตอนนี้ช่วงนี้สัปดาห์นี้ไม่ค่อยคุย ไม่ค่อยหาเรื่องไปคุยไปเจาะแจ๊ะอะไรกับใคร มุ่งทำงานแบบขมักเขม้นอย่างเดียว แทบจะไม่สนใจรอบด้านแล้ว นะ ถ้าหากเป็นคนโสดอยู่ แต่ถ้าหากเกิดมีคู่แล้วแต่งงานแล้ว พอค่อยดีขึ้นมาหน่อย ยังมีการแบ่งเวลายังมีการแบ่งอะไรบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทุ่มเทเหมือนกัน แต่คราวนี้ทุ่มเทให้ครอบครัวแทน ทุ่มเทให้คนที่รักแทน หรือบางคนน่ะทุ่มเทเรื่องงานเพื่อจะได้มีเงินมีอะไรเข้ามา เพื่อจะได้แบบเปย์ให้ครอบครัวตัวเอง เปย์ให้คนที่ตัวเองรัก เหมือนกับขยันขันแข็งทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวคนรักเนี่ยได้สุขสบายอะไรประมาณเนี้ย มีความทุ่มเทสูง เป็นสัปดาห์ที่คนเกิดวันพฤหัสมีแต่ความแบบทุ่มเทแบบสุดๆอะ โดยเฉพาะเรื่องงานต่อแล้วก็เรื่องความรักเรื่องครอบครัวคือแบบช่วงนี้มาเป็นอันดับแทบอันดับหนึ่งเลยนะ ที่คนวันพฤหัสเนี่ยทุ่มเทให้แบบที่สุดสุดๆในช่วงสัปดาห์นี้แบบ เกินร้อยอะเกินร้อย ช่วงนี้อาจจะมีความยากลำบากอะไรนิดนึงนะหากใครที่มีครอบครัวมีคู่แล้วอาจจะต้องจูงมือกันฟันฝ่าอุปสรรคขวากหนามให้ผ่านมรสุมอะไรบางอย่างไปด้วยกัน บางคนอาจจะเจอปัญหา หนี้สิน เจอปัญหาเงินไม่พอใช้ อะไรแบบเนี้ย ต้องจับมือกันฟันฝ่าพยายามกัดก้อนเกลือกินอะไรประมาณนี้เลย บางคนช่วยกันประหยัด ช่วยกันทำงาน ช่วยกันหาเงิน ช่วยกันเก็บเงิน บางคนเป็นหนี้ก็พยายามเก็บเงินใช้หนี้ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เหมือนฝ่าอะไรไปด้วยกันอะไรแบบนี้มากกว่า สำหรับคนมีคู่มีครอบครัวนะ แต่ถ้าหากคนโสดช่วงนี้ก็คือแบบ หาเงินหาทองก็เพื่อครอบครัวเหมือนกัน แต่จะแบบลงไปเรื่องงานค่อนข้างเยอะมาก มิติความรักช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรหวานแหวว ออกแนวแบบฟันฝ่ามากกว่า ฟันฝ่าเพื่อตัวเองเพื่อคนที่รักเพื่อครอบครัวมากกว่านะจ๊ะ อันนี้ความรักนะ ต่อไปเราไปดู เรื่องสุขภาพกัน สุขภาพมา สุขภาพค่ะ ขออีก หนึ่ง สองแล้วขออีกหนึ่งใบ สุขภาพ มีอะไรต้องกังวลไหม อุ๊ย ไพ่เน้นให้พักผ่อนกับ ไพ่เน้น <laughs> สงสัยอาจจะทุ่มแล้วเครียดเกินไปสำหรับคนเกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้นะ ไพ่บอกเลยว่าไปพักผ่อนหย่อนใจหน่อย ไปวางภาระลงนิดนึง ไปเล่นสนุกสนานแบบเด็กน้อยแบบ นั่งโง่ๆริมทะเลก็ได้อะ ถ้าพูดตรงๆตามหน้าไพ่เลยนะ ไปนั่งโง่ๆเล่นโง่ๆริมทะเล อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไปนั่งแบบไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องใส่ใจอะไร ทำตัวเป็นเด็กบ้าๆบอๆเหลวไหลบ้างก็ได้ ไปท่องไปเที่ยวไปเล่นไปแบบ ไม่ต้องสนใจวางเรื่องงานไปเลย หรือไม่ถ้าหากห่วงนะก็พยายามเคลียร์ให้หาคนมาช่วยรับผิดชอบในช่วงที่คุณลาพักร้อนหรือลาหยุดอะไรก็ได้ สัก2วัน3วัน ไปพักผ่อนหน่อย แล้วสุขภาพอ่ะ <laughs> มันจะดีขึ้น มันจะไม่เครียด ไม่งั้นสงสัยน่าจะเครียด ภาวะความเครียดสูง สูงมากๆ จากการทำงานจากอะไรพวกเนี้ย ไพ่เลยยิ่งเน้นเลยให้ไปพักผ่อน ต้องพักผ่อน พักผ่อนเท่านั้น <laughs> อยู่กับครอบครัว อยู่กับคนรักไปพักผ่อนซะ แล้วจะดี อันนี้คือไพ่เน้นมากให้ไปพักผ่อนอยู่กับ ธรรมชาติ อยู่กับเขียวๆ อยู่กับต้นไม้ใบหญ้า เที่ยวทะเลป่าเขาอะไรก็ได้ เที่ยวส่งเที่ยวสวนให้มันแบบ ชื่นอกชื่นใจกันนิดนึง อยู่กับครอบครัว แล้วสุขภาพคุณจะดี แล้วคุณจะไม่เครียด มันจะดีขึ้น แล้วคุณจะกลับมาทำงานได้ดียิ่งกว่าเดิมด้วย อันนี้เรื่องสุขภาพนะ ต่อไปเราดูโชคลาภต่อ โชคลาภมา เอามา2ใบเลยก็2ใบเลย โอเค เปิดเอาโชคลาภไม่มี ต้นสัปดาห์ไม่มี โชคลาภต้นสัปดาห์ไม่มีเลยตัดทิ้ง กลางสัปดาห์ปลายสัปดาห์พอมีลุ้นเล็กๆน้อยๆบ้าง ส่วนใหญ่จะได้เพราะคนที่เด็กกว่า แนะนำหรือว่านำโชคมาให้ นำโชคนำลาภมาให้ เท่าที่ดูนะ ส่วนใหญ่บางทีถ้าได้เป็นเงินก็ได้เงินแบบ แต่ว่าไม่ใช่ก้อนใหญ่นะ ได้แบบเล็กๆน้อยๆขำๆ อะไรเล็กๆน้อยๆนะ ช่วงปลายสัปดาห์ แต่ถ้าหากเป็นช่วงกลางสัปดาห์ส่วนใหญ่จะเป็นพวก ของกระจุกกระจิกไม่เน้นเงิน แต่ก็ไม่บางคนอาจจะได้เป็นเงินก็ได้ แต่ส่วนใหญ่เท่าที่ดูน่าจะเป็นของกระจุกกระจิก เป็นของกินของใช้กระจุกกระจิกมากกว่าที่แบบมีคนให้มาอะไรอย่างเงี้ย ตอบแทนน้ำใจหรือแสดงความมีน้ำใจมิตรภาพไมตรีอะไรต่อกันอย่างนี้มากกว่า จะเป็นโชคในทางด้านนั้นมากกว่านะ แต่ว่าช่วงต้นสัปดาห์ไม่มีเลย โอเค เอาเป็นว่าโชคลาภพอมีบ้าง แต่ไม่เยอะ ไม่อู้ฟู่ไม่เด่น นิดๆหน่อยๆ ช่วงปลายสัปดาห์นะจ๊ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ครบแล้ว คนเกิดวันพฤหัสนะจ๊ะ เน้นเลยนะ พยายามพักผ่อนแล้วก็อย่าเครียด ไพ่ขึ้นสัปดาห์นี้แบบว่าเน้นไปทางงานหนักไปทางงานเยอะจนจะเครียดอยู่แล้ว ถ้าใครเป็นพวกไมเกรนอยู่แล้ว หรือว่ามีโรคประจำตัวปวดหัวอ่อนล้าเพลียอะไรเงี้ย พยายามหน่อย พยายามหาทางนะ หาเวลานิดนึง ไปพักผ่อนหย่อนใจบ้างแล้วคุณจะกลับมาทำงานได้ดียิ่งกว่าเดิมนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Horo With Sis นะจ๊ะ ชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้เป็นกำลังใจให้แม่หมอเปิดไพ่ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ